แข่งสูงนะ คือได้หมอนได้ด้วย ปกติมันต้องเจอหมุมเก่งแล้วกันเนาะเพราะมันท้ายซีซั่นแล้วเนาะแหล่งสูงก็ได้เฮาอะ บนหัวเฮาเลยไอ้ตัวตะกี้อะ โอกาสวิ่งแล้ว 100 เมตรเนาะ นักวิ่ง100 เมตร อืมมีคนหลังคนอยู่หลัง ได้ บอดยิงจันกูกะ จันกูก็โหดเกินมาตั้งเพิ่นน่ะ วางบทไปหมดแล้วไอ้บอทไหนไปแล้ว อยู่ในโบสถ์อะ ก็ผมมีตังค์1,100เฮียอันเอาอันฮือไก่ฮือบอทอ่ะเล่นสไนด์อ่ะเดี๋ยวผมเล่นกลเอง
มีแล้วมีแล้ว สนัก
อันกลับมาให้ผมนี่ ตังค์อ่ะทุกคนมารวมให้ผมเถอะ
ได้ได้ได้มีอยู่1,200
วันนี้จันโก
ไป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 
จันโก
ไปเราไปซับเราไปซับ
จันโกไฟว่ะ ถ้า M4 กันยังพี่
กระจอย
I got supplies.
คนหนักอะจันโก
ดิวมาดิวมาเอาเนอะมี 1,200
จอยบอทอย่าฆ่าไปแล้วสองตัวนี้
เออ
<laughs>
ครับบอทนี่หล่นใส่หล่นใส่
ก็มันยิงห้าวเนาะเราก็ต้องฆ่ามันกันเนาะ
แต่พอแล้วเอามัดสั่งมันพร้อม
Head toward this point.
เมื่อกี้มีคนลงนะพุอ่ะ
อื้อหือแน่นฮะ
ดิว airdrop มาดิว ฮั่น
อยู่พี่หลังเลย
ข้างหน้ามี
ก็จะเย็นยังก็จะเย็น
โอ้นี่บอท
เนี่ยรอบอทนะแต่ว่าหย่อนบอทนะก็ตาย
ดิว airdrop มาตกหน้านี่
ผมอยู่บ้านให้อยู่ เอารถไปหา สุดทาง3,000ก่อน
เฮ้ยคนคนคน บอททำมะ
โอ้
กับบอทนี่มันต้อง โอ
I'm out.
ไม่โดน
เก่งแต่ เลย
Need ammo.
โอ้ เอาเอาพี่เอา
เอาไว้ตั้งล้อม
มีประโยชน์นะเวลาเราเจอประจันหน้าตั้งกันไว้ก่อน
มันจะกลัวนะอี
airdrop มันไปตก ปลายดอยพุ่นนะ
Watch out!
ออกนอกวงแล้วจะกลัวไอ้ดอกมันนั่นน่ะ รอบนี้เขาเอารถเล่นได้เนาะ
แต่ไปได้กระเป๋าสามเตี้ยอยู่นี่อัน หนึ่ง
I got supplies.
กระสุน400 เม็ด ใครมีตังค์สักพันก็
ผมมี
มามามา M24 M24 ซื้อ M24 มันแถมคูณ8ตัวกะ
โอ้ย
หรือว่าซื้ออัน
แถมหมดละ โอ้รถขำเนี่ยได้นี่
เฮ้อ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  เฮ้อเฮ้อรถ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  รถรถรถ
Watch out! Marked a location.
ขับไปปุ่นละขับไปปุ่นละ
เป็นกูเอาตังค์เอาเหรอ
มามาเดี๋ยวอยู่ไหน รถมันไก่หน้าไปปุ่นนะเดี๋ยวระวังเด้อ โอเคมี5,000กันเฮ้ย
ไปซื้อหยัง
เดี๋ยวซื้อของก่อน
เฮ้ย
โอ้ยหลังหลังบอสบอส
อะไรนะ
ลู ลูบอสอะลูหลังคาบอส
เออ
เห็นแล้ว อยู่ใน sector บราโว
ไหนเอ่ย
จันโก
เป็นการโยน
Enemies ahead!
เราได้ชุดพรางอะซื้อชุดพรางเผื่อผมดีกว่า
ติดอาวุธหนัก ขอทราบระยะ
เออไอ้ตังหมดแล้วบัดอยู่บ่ะ
พรางพอ
เฮ้ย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 
ระยะ 870 หลาและใกล้เข้ามา
ใครยิง
ไหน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 
ความเร็วลม 3/4
อ๋อนี่ไงนี่ไง
จันโกจันโกแม็กหนึ่งเอากะ
เผื่อซ้าย 2 มิลเลียม 900 หลา
แม็กไหน
เวท
ตรงที่ถนนโล่ง
เอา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 
ผมเอามาเหียนี่แม็ก
จับเป้าได้แล้ว
50เนี่ย
เออ
ยืนยันตำแหน่ง
ไปไปบูบูบู
พร้อมแล้วยิงเลย
ไหนไหนมากไหมมากไหม
เอาขึ้นรถเหรอได้เหรอ เอ้ยยา
โดนแล้ว
Enemies ahead!
โอเคหลัง
ไปมา
เดี๋ยวใจเย็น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  ใจเย็นมันมีตี้นะมันมีตี้มันมีตี้ใจเย็นวงอยู่ที่เฮาอยู่
Enemies ahead!
ไหนวะให้ยังฝันวะ
โอเคโอเคหันละ โอ้โหย โดนเลยเฮ้ย
หัวแตก เอากับ M24 นะจังโกเสียง
ถ้ามันมายิง มันโหเหมือนกันนะ
ว่าเขากับ M24 เนาะฟังเสียงปืนน่ะ
ไปไหนเฮีย
เฮ้ย
ไม่แม่น ไม่แม่นเท่าเราหรอก
โอ้โหเยี่ยมสวย
ต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้
พี่จะแลกเหรอใช่ไหมพี่
อืม
มาแรกโอ้โหเป็นไงล่ะท้ออะมีท้อกันบ้างอ่ะ
อืม โอ้ยบอสนี่บอสฆ่าบอสก่อน
บอส บอสผมขอบอสผมขอ อยู่ไหนวะ จันโก้
เรียบร้อยฆ่าบอสไปสี่ตัวแล้วเบ้ยฮะ ฆ่าบอสไปห้าตัวแล้วเบ้ยฮะ
จันโก้แบงค์ผมพองนะ คนข้ามได้ขอข้ามวัดไอ้ได้
เฮ้ยสโมกอะไรวะนะ
เฮ้ยตั้งหน้ามีคนตั้งหน้ามีคนสโมกสโมก
ไหนน่ะ
โอ้มันตั้งโล่สามสี่อันโล่มานักแต่นักว่า มันซื้อโล่มากันหมดเลยเฮ้ย
ไปลุยกันเตียนนะ
เฮ้ยใจเย็นพี่ใจเย็น
เอาได้เปรียบอยู่อ่ะ
เดี๋ยวเติมน้ำก่อน
เออยิง
เราได้เปรียบอยู่
ยิงเคาะจนมันมีเกาะอะไรต่อ
โอ้ ในหมู่บ้านโอ้โหระเบิด โอ้มันตั้งโล่ หน้าหลังเลยเฮ้ย
ผมยังหันว่ามันอยู่ไหนวะ
ที่เดิมอะที่เดิม
อ๋อ หินนี่นี่
อยู่หลังโล่นะอยู่หลังโล่นะ
หันหัวอยู่เนี่ย ต้นตีหลังเข้าหมู่
ตีหลังมันอย่าเข้าอะ ออกซ้ายก่อน ในหมู่บ้านมีเด้อพี่เด้อ ในหมู่บ้านมี
ไอ้ต่อเล่นนี่ได้เนี่ยมึงตอนนี้เดี๋ยว ผมอยู่ไกลกัน เดี๋ยวผมเอารถไปหา
อุ้ย มันไม่โดนวะ อ๋อมันอยู่ในโล่เหรอหรือว่าไงวะ
โอ้ยตายแล้วไอ้ต่อ วงอยู่นอกวงแหม โอ้มันตั้งโล่ ระเบิดระเบิดระวังระเบิด ออกแล้วมันวิ่งไปละวิ่งไปละ
เออยิง
เออ
ไป
เดี๋ยวไอ้ต่อเข้าวงก่อน เข้าวง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันขยับทำไมมันขยับ
ตัว
อ้าว
โอ้ยบอดบอดบอด
มาตอนนี้ผมขอเด้อ
โอเคโอเคตายตายตาย
หมดแล้วกันหมดแล้วกัน
มี M24 M24 อยู่ที่ศพ ศพนี่อันหนึ่ง
ผมเล่นละผมเล่นละพี่วัดไปพี่
ตายแล้วเหรอวะ
อ
พี่รถ
ุ้ยใครยิงมา ไกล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  โอ้โหซ้ายซ้ายต่อซ้ายเข้าซ้ายต่อซ้าย
เอ้า
ซ้ายซ้ายต่อซ้ายระวัง
โอ้หลังเลยนี่
Marked a location.
ออกก่อนออกก่อน โอ้ย
พี่บอสพี่บอส
ไอต่อตั้งหน้ามันก็มีไอต่อไอต่อเข้าไปใน
พี่บอสพี่หลัง
โอ้โห
เข้าไปในพุทธ
เฮ้ยทำไมมันแม่นจังวะ
พี่บอส เหี้ย
ตั้งหน้ามีต่อตั้งหน้ามี
ช่วยไม่ได้อ่ะ
หายแล้ววงบีบ โอ้ยวงบีบ
อ๋อสโมกปิดก่อนนะ
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว
หายแล้วไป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 ไอ้ต่อโดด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 
เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บเก็บก่อน
โอ้โหนั่น
ไอ้เหี้ยโคตรโหด
แต่โคเก็บก่อน
โหดจัด
เออสวย โอ้โหไอ้ต่อสองตัว
เออต่อเขาวงกูนะ
ไอ้ต่อตัวหนึ่ง
เขาวงกูก่อนเขาวงก่อน
ไอ้ต่อตัวหนึ่งไอ้ต่อ ตัวหนึ่งตั้งหลัง
นอนน่ะ นอนหลังก็
เดี๋ยวมันตายเดี๋ยวมันตายปล่อยมัน
นอนหลังก็ไม่เนี่ย เนี่ยอยู่เนี่ยเนี่ยอยู่เนี่ย
ตัวตั้งหลัง เติมยาก่อนเติมยาก่อนเลย
เออ
Run.
ในวงเลยในวงเลย
ผมว่าทางซ้ายไอ้ต่อมีตัว
เล่นเนี่ยไอ้ตัวเล่นนี้เล่นนี้เล่นนี้
เสียวหลังเอาอ่ะหลังเข้าอะไร
เออเสียงรถเสียงรถไอ้ต่อขวาขวาขวา
นอนนอนนอนไอ้ตัวนอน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 เนี่ยนอนเนี่ย
แจรถโอ๊กรถแจรถ
ไปเนี่ยไปเนี่ยเอาคน
ไปแล้วออกขวาแล้วไอ้ต่อ
เอาคนเอาคน
ไปแล้วยิง โกนโกนไอ้ต่อโกน
เนี่ยจะเอาสไนด์อยู่
เอาเอา เออต่อสวย
เยโด
แหมตัวอยู่ในบ้านแหมตัวอยู่ในบ้าน
ทำได้ฮะทำได้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย